ถ้าคุณยังไม่ลืมเขาคนนี้ ในบทหวีดสยอง ใน ATM เออรักเออเร่อเขาจะต้องเจอกับความสยองที่มากกว่าเดิม หรือถ้าคุณเคยติดใจเขาคนนี้ในบทเซ็กซี่ ใน ATM เออรักเออเร่อเขาจะกลับมาเซ็กซี่อีกครั้ง
หมอครับเก็บเสียงนะครับ
เฮ้ยเต๋อกูว่าหมอนใบใหญ่ไปว่ะ
เฮ้ยมันดูโปมากเลยไหมเนี่ย
ถอดไปก็หมดเรื่อง
และถึงแม้เขาจะเคยทุ่มเทจนเจ็บปาก
โห
ใน ATM เออรักเออเร่อเขาจะต้องทุ่มเทจนเจ็บตัว
Action.
และคราวนี้เต๋อก็ควงนางเอกใหม่ไอซ์ ปรีชญาที่อาจจะทำให้หัวใจใครหลายคนต้องหวั่นไหว แม้แต่ผู้กำกับก็ยัง error
สวยครับ สวย พื้นที่ส่วนตัวพูดตรง
โอ้โห
กูยอมรับ
เฮียแมนว่ะ
เอาเฮียถ่ายไว้ด้วย
แต่จะเป็นนางเอกคู่เต๋อทั้งทีอะไรอะไรมันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกครับ เพราะสวยอย่างเดียวมันไม่สะใจ งานนี้น้องไอซ์เลยต้องเจอกับรับน้องเป็นพิเศษ
เป็นไงบ้างฮะ
พี่ตู่ตรงไหนครับ
M100
ตั้งไว้ให้ก่อน
ช่วยชีวิต เอาปากล่างเยอะเยอะเออนั่นแหละถูกแล้ว
พวกเขาทั้งสอง จะทำให้ลุ้นรักกันจนเบลอ และหัวเราะกันจนเวอร์ ใน ATM เออรักเออเร่อ